สวัสดีครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ อาหาร3ถุงเนี่ยแล้วก็จุลินทรีย์2กระปุกนะครับ รวมถึงยาฉีด กาน่าไมซิน เอามาวาง เรียงรายไว้เนี่ยคือเตรียมจัดส่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ในช่วงของ ระยองนะครับเราเจอ เผชิญกับโควิดอยู่นะครับเราก็ยังทำการจัดส่งสินค้าให้กับเพื่อนๆอย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้อาจจะรักษาระยะห่างกันนิดนึงแต่ หลายๆท่านที่อยู่ไม่ไกลหรือทางผ่านเราก็ยัง สามารถที่จะแวะส่งให้เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องป้องกันกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับรวมถึงการใช้เจลล้างมือการนั่งการคุยกันให้อยู่ระยะห่างเกิน1 เมตรขึ้นไปนะครับก็พยายาม ป้องกันเต็มที่นะครับแต่เศรษฐกิจก็ต้องขับเคลื่อนไปด้วยนะครับ เรามาดูนะครับ ไล่เรียงกันไปนะครับอาหารปลานะครับอาหารปลาก่อน อาหารปลาใน3ท่านนะครับ ท่านแรกเนี่ยคุณธวัชชัยนะครับธวัชชัย อันนี้อยู่ที่ยานนาวานะครับกทม ยานนาวากทมมาท่านที่2เนี่ย คุณไกรสอนนะครับคุณไกรสอนสัตหีบบางละมุงนะครับ สัตหีบแล้วทำไมต้องบางละมุงโพยน่าจะ จดสลับกันแต่อยู่สัตหีบชลบุรีแล้วกันเนาะ โพยที่จดมาเนี่ย เป็นความผิดพลาดในการ ซื้อตัวเลขนะครับผิดพลาดก็เลยเอามาทำโพย จริงตัวเลขเนี่ยผิดไปตัวเดียวนะครับตัวหน้า เนี่ยของผมเป็น6ส่วน ที่ รางวัลที่ออกรางวัลที่4เนี่ยเป็นเลข4นะครับตัวนี้ผิดไปตัวเดียวเอง ชวดละตั้ง5ใบนะครับ อ่ะโอเคมาต่อ จดเป็นภาษาหมอสักหน่อยหนึ่ง คุณไกรสอนไปสัตหีบนะครับผมตีเป็นชลบุรีด้วยกันในนี้ทำไมจดเป็นบางละมุงหรือขึ้นกับอำเภอ มันก็อำเภอสัตหีบนะ มาท่านที่3นะครับก็จะเป็นคุณ ชัยพรนะครับ คุณชัยพรสมุทรสาครนะครับอันนั้นไปอำเภอเมืองสมุทรสาคร แล้วก็มาจุลินทรีย์ไปไหน2กระปุกนะครับ จุลินทรีย์ รักน้ำรักปลานะครับคิดถึงจุลินทรีย์ของเราใช้งานได้ผลดีมากนะครับปลาจะสดชื่นเลย เรื่องของน้ำคุณภาพน้ำจะดีขึ้นปลาจะกระปรี้กระเปร่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ จุลินทรีย์ นี่ไปไหนเอ่ยไป เบตงนะครับยะลาคุณสดิทชานะครับผมน่าจะอ่านชื่อถูกนะครับจดมาเนี่ยเป็นภาษาหมอนิดนึง แล้วก็กาน่าไมซินครับ กาน่าไมซินเนี่ยไปอุดรครับคุณเกียรติชัยนะครับอุดร จุลินทรีย์เนี่ยผมมีช้อนชาไปให้นะครับ1ช้อนชาต่อน้ำ1ตันเนี่ย1ช้อนชาจะประมาณ5กรัมพอดีนะครับ สัดส่วนในการใช้จุลินทรีย์นะครับ5กรัมต่อน้ำ1ตันนะครับ แล้วก็ส่วนท่าน ที่อยู่อุดรเนี่ยคุณเกียรติชัยเนี่ย มีเข็มไปให้ด้วย ขนาดเข็มที่แบ่งเป็น10ส่วนนะครับ แบ่งเป็น10ส่วนก็ความยาวปลา45เซนก็ ดึงยาออกมาอยู่ที่ 4.5 นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ตามที่ได้ปรึกษากันไว้ก็คือแกบอกว่าปลายาว45เซนนะครับ มีเข็มมีช้อนไปให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปวิ่งหากัน เตรียมรอรับกันได้นะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่ง อุดรธานีครับ กาน่าเบตงยะลาจุลินทรีย์ครับเสร็จแล้วก็อาหารทั้ง3ถุงนะครับ ไปสมุทรสาคร สัตหีบ ชลรีนะครับแล้วก็ยานนาวา กทม.ครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณโพยลอตเตอรี่ด้วยนะครับ ก็ ซื้อแล้วไม่โดนก็ต้องเอามาทำประโยชน์นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้ทาง โลจิสติกจะอ่านออกกันหรือเปล่าเดี๋ยวเด็กๆจะเข้ามารับแล้วก็นำไปส่งให้นะครับบริการของ J&T ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านครับขอบพระคุณครับ